สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการสอนแก้ไข เวลาเราพิมพ์งานไปแล้วแล้วเกิดเป็นเส้น path แบบนี้ครับ อันนี้คือเส้น path ครับ มันจะไม่ smooth คราวนี้เรามาดูที่หน้าโปรแกรมครับผม แก้ไขได้ยังไงก็คือ เราจะปรับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ config กดเข้าไปครับผมแล้วก็ไปดูที่ ตรงนี้ครับ ตรงเปลดเนี่ย โดยปกติแล้วทางบริษัทจะแนะนำเป็นที่ 70ผม ก็ตั้งไว้ที่ 70 แล้วเรากดโอเคครับ แล้วเราฟาไป อันนี้เราลองไปเช็คทีหนึ่งว่ามัน save ให้ไหมโอเค อันนี้ยังเป็น 70 อยู่ก็แสดงว่ามัน save ให้ก็ ลองพิมพ์งานใหม่ จากการพิมพ์จะเห็นได้ว่างานมันจะไม่ขึ้นเป็นเส้น path มันจะ smooth ขึ้น อันนี้น่าจะเห็นได้ชัด อันนี้คือการแก้เวลาพิมพ์งานแล้วขึ้นเป็นเส้น path ครับผม